Maximum Power Point Tracking หรือว่า MPPT เป็นเทคโนโลยีที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายพลังงานของแหล่งจ่ายพลังงานที่จ่ายไฟไม่คงที่ เช่นโซลาร์เซลล์หรือว่ากังหันลมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันเลย แล้วก็นำมาใช้งานจริงกับกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ด้วย เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม เนื่องด้วยผมกำลังติดตั้งชุดแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานร่วมกับกล้องวงจรปิดใส่ซิม สี่ จี ที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ โดยที่ในกล่องนี้เขาก็จะมีแบตเตอรี่ตัวควบคุมแล้วก็ MPPT Charger ในตัวเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ทั้งชุดนี้แสดงค่าพลังงานที่วัดได้ เพื่อที่จะได้เห็นภาพจริงว่าเทคโนโลยี MPPT เขาทำงานในสถานการณ์จริงยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าในทางไฟฟ้าพลังงานจะเท่ากับแรงดันคูณกระแสไฟตามสูตร P เท่ากับ V คูณ I นะครับ ผมยกตัวอย่างแผงโซลาร์เซลล์นี้เขาจ่ายแรงดันไฟอยู่ที่ สิบแปด โวลต์ แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่ สามจุดสามสาม แอมป์ เพราะฉะนั้นค่าพลังงานที่เราได้ก็จะอยู่ที่ สิบแปด คูณ สามจุดสามสาม เท่ากับ หกสิบ วัตต์ ตรงไปตรงมานะครับผม แต่ว่าประเด็นมาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับแหล่งพลังงานใดๆก็ตามก็คือ ถ้าเกิดว่าเราดึงกระแสมาก แรงดันจะต่ำลงในเคสนี้ถ้าเกิดว่าเราดึงกระแสไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาก แรงดันก็จะต่ำลง จนเมื่อเราคูณตามสูตรแล้วค่าพลังงานที่ได้ก็จะน้อยมากๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราดึงกระแสไฟน้อย แรงดันไฟก็จะสูง แต่เมื่อคูณออกมาแล้วเราก็จะได้พลังงานที่น้อยอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้พลังงานสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์เราก็ต้องมาหาสัดส่วนของกระแสไฟแล้วก็แรงดันที่จะให้พลังงานสูงสุด ซึ่งตรงจุดนั้นเองที่เราจะเรียกว่า maximum power point หรือว่า เอ็ม พี พี หรือว่าจุดที่เราจะได้พลังงานสูงสุดจากแหล่งพลังงานนั้นๆนะครับ มาถึงตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆก็จะพอเห็นภาพว่า maximum power point คืออะไรแล้ว แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอามาใช้งานจริงเป็น MPPT Charger เนี่ย ซึ่ง MPPT Charger เขาก็จะถูกติดตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ โดยหน้าที่แล้วเขาก็จะทำหน้าที่รับพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์มา แล้วตัวมันเองก็จะทำหน้าที่ทดลองปรับสัดส่วนของกระแสไฟฟ้าแล้วก็แรงดันไฟฟ้า แล้วก็วัดค่าพลังงานที่ได้ซึ่งก็จะทำการทดลองซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะได้ค่าพลังงานที่สูงที่สุด แล้วก็จะคอยดูแลปรับค่าอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ค่าพลังงานที่จ่ายออกมาอยู่ในระดับสูงสุดณช่วงเวลานั้นๆ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้คำว่าณเวลานั้นๆล่ะ เหตุผลก็คือค่า เอ็ม พี พี หรือว่า Maximum Power Point ไม่ใช่ค่าคงที่นะครับ โดยสัดส่วนของแรงดันไฟฟ้าแล้วก็กระแสไฟฟ้าของแผงโซลาร์เซลล์เขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น ตอนที่แดดอ่อน ตอนที่แดดแรงหรือว่ามีเงามาบังแผงโซลาร์เซลล์บางส่วนก็จะทำให้ค่านี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ โดยที่แรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงตามสถานการณ์นั้นๆนั่นเอง เมื่อแรงดันไฟกับกระแสไฟที่จ่ายมาจากแผงโซลาร์เซลล์มีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ อุปกรณ์ MPPT Charger ก็ต้องทำหน้าที่ tracking หรือว่าติดตามการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับสัดส่วนของกระแสไฟแล้วก็แรงดันไฟอยู่ตลอดเวลาทำให้ค่าที่ได้พลังงานสูงสุดหรือว่า เอ็ม พี พี เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูของจริงที่เขานำ MPPT Charger มาใช้งาน ซึ่งของชุด Tp-Link VIGI SP หกศูนย์สองศูนย์ เขาใช้แผงโซล่าเซลล์ขนาด สิบแปด โวลต์ หกสิบ วัตต์ แล้วก็ข้างในนี้เขามีแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สิบจุดแปด โวลต์ ความจุอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด แอมป์อาวร์ แล้วก็ชุดนี้เขามีช่องจ่ายไฟ ดี ซี ถึง สาม ช่อง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะต่อกล้องวงจรปิด แล้วก็ตัวกระจายสัญญาณ Accesspoint แบบใช้ภายนอกได้ถึง สาม อุปกรณ์ต่อแผงเลยทีเดียว แล้วเราก็สามารถควบคุมระยะไกลได้ด้วยการต่อสายแลนจากกล้องวงจรปิดใส่ซิม Tp-Link VIGI ซี ห้าสี่ศูนย์ สี่ จี ที่จะทำหน้าที่เป็น สี่ จี Router แชร์อินเทอร์เน็ตไปให้โมดูลควบคุมของชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หลังจากที่ต่อสายแลนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดแอป VIGI ในสมาร์ทโฟน แล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ถ้าในแอปของ VIGI เนี่ยตรง Solar Power System เขาออนไลน์อยู่นะครับ พอกดเข้าไปดูเนี่ยเขามีพลังงานแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งผมจำได้ว่าตอนที่ติดตั้งเสร็จเขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วเราก็สามารถดูที่สถิติของพลังงานได้ กราฟอันแรกก็จะมีพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้กับ อ่า พลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปนะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูกราฟสีฟ้าที่เป็นกราฟของพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ หกโมงเช้าเนี่ยมันมีการขึ้นมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ตอนช่วงก่อนเที่ยงมันก็จะขึ้นพีคไปเลยนะครับ แสดงว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยก็คือแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแดดเต็มๆ แล้วก็ให้เราดูกราฟพลังงานของแบตเตอรี่ จะเห็นว่าตอนช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยกราฟมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ พอพลังงานแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันชาร์จไม่ได้ละ กราฟพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้มันก็จะตกลงมาเพราะว่ามันไม่มีการส่งพลังงานไปที่แบตเตอรี่แล้วนะครับผมจนกว่าที่กล้องเขาก็จะใช้พลังงานแล้วก็พลังงานในแบตเตอรี่ลดต่ำลงมา มันก็จะชาร์จเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจากการที่เขาใช้ MPPT Charger ด้วยแบตเตอรี่เขาก็จะได้ค่าพลังงานสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะแดดจ้าแดดอ่อนฝนตกนะครับผม คราวนี้เรามาดูกราฟของเมื่อวาน จะเห็นว่าตอนช่วงเวลากลางวันตั้งแต่เช้าเขามีการผลิตไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ไปพีคช่วงเที่ยงแล้วก็จะหมดประมาณช่วงก่อนหกโมงเย็นนะครับผมก็คือพระอาทิตย์ตกพอดี และผมสังเกตว่าตอนที่แบตเตอรี่เหลือน้อย เขาก็จะมีแจ้งเตือนมาที่แอปด้วย เพื่อเตือนว่ากล้องของเราจะดับหรือเปล่า ซึ่งตามสเปคแล้วถ้าใช้กับกล้อง ซี ห้าสี่ศูนย์ สี่ จี หนึ่ง ตัว แล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถทำงานในวันที่ฝนตกติดต่อกันได้ประมาณ สี่ วัน แล้วก็ในวันที่มีแดดเขาก็จะใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สอง วันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ทนมากๆสำหรับการใช้งานกับกล้องวงจรปิดที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ โดยถึงแม้ฟ้าจะครึ้มเขาก็ยังสามารถเติมพลังงานมาได้เรื่อยๆ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างของ MPPT ก็คือจะช่วยจัดการกระแสไฟให้อุปกรณ์สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นด้วย โดยถ้าพูดถึงชุดโซลาร์เซลล์นี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่ห่างไกลหรือว่ายากต่อการเดินสายในระยะไกลนะครับ อย่างเช่นปลายนา ท้ายสวน พื้นที่ชนบท หรือว่าเอาไปดูแลโกดังต่างๆ แล้วเราก็สามารถที่จะต่อกับ Accesspoint เพื่อที่จะกระจายสัญญาณไปในพื้นที่ที่ Wi-Fi เข้าไม่ถึงได้ ราคาชุดแผงโซล่าเซลล์นี้ไม่รวมกล้องก็จะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และเขาก็จะรับประกันให้ สาม ปี ซึ่งในคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีของ MPPT นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ